ทีนี้วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยคืออะไร วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยจะไม่ได้เหมือน วัคซีนทั่วๆไปที่เราไว้ใช้ฉีดป้องกันโรคนะคะ แต่ว่าจะมีไว้เพื่อรักษาโรคภูมิแพ้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน หมอภัทรานะคะ หรือว่าแพทย์หญิงภัทราตันติจรวนวิวัฒน์ค่ะ เรียกว่าหมอใหม่ก็ได้ค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่ที่ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้จมูกอักเสบ หอบหืด หรือว่าผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ย ทุกคนก็มักจะคิดว่าเป็นแล้วเนี่ยไม่มีวันหายหรอก อย่างมากก็แค่ใช้ยาประคองอาการไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในมือหมอภูมิแพ้เราเองเนี่ยจะมีการรักษาที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่า immunotherapy แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยหมอแล้วก็คนไข้เนี่ยก็มักจะเรียกว่าวัคซีนภูมิแพ้นะคะ ทีนี้วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยคืออะไร วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยจะไม่ได้เหมือน วัคซีนทั่วๆไปที่เราไว้ใช้ฉีดป้องกันโรคนะคะ แต่ว่าจะมีไว้เพื่อรักษาโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้ชนิดไหนบ้างที่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 โรคนะคะ โรคแรกก็คือเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ หรือว่าที่คนทั่วไปชอบเรียกว่าแพ้อากาศค่ะ โรคที่ 2 ก็คือโรคหืดจากภูมิแพ้ หรือว่าหอบหืดที่เกิดจากภูมิแพ้นะคะ โรคที่ 3 ก็คือผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ โรคที่4เนี่ยก็คือพวกคนที่แพ้แมลงต่างๆ อย่างเช่นมีผึ้งต่อแตนต่อยแล้วเกิดภาวะแพ้รุนแรงนะคะ โดยโรคภูมิแพ้ทั้ง 3-4 โรคที่หมอใหม่กล่าวมาเนี่ยจะต้องมีการ confirm ด้วยการทำ skin test หรือว่าการเจาะเลือดแล้วก็พบว่ามีภูมิคุ้มกันชนิด IgE ซึ่งเป็นชนิดที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ต่อสารนั้นๆในเลือดผู้ป่วยนะคะ ทีนี้หลักการเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราให้วัคซีนภูมิแพ้กับผู้ป่วย ก็คือการให้วัคซีนภูมิแพ้หรือการทำภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยก็จะไปทำให้ภูมิคุ้มกันจากที่ IgE สูงๆหรือภูมิคุ้มกันที่มันเบี่ยงไปทางภูมิแพ้เนี่ยมันลดลง แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นภูมิคุ้มกันชนิดปกติ เกิดสมดุลของภูมิคุ้มกันทำให้โรคภูมิแพ้นั้นเนี่ยอาการดีขึ้นหรือว่าลดลงได้นะคะ ทีนี้ข้อดีของวัคซีนภูมิแพ้คืออะไร ทำไมคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยสมควรจะต้องรู้แล้วก็อาจจะเป็น option หนึ่งในการรักษานะคะ ก็คือมันเป็นการไปแก้ไขที่ระบบภูมิคุ้มกันโดยตรง นอกเหนือจากการใช้ยาแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหลังจากเรารักษาฉีดวัคซีนภูมิแพ้ไป 3-6 เดือนเนี่ยจะพบว่าอาการของเขาเนี่ยลดลงแล้วก็สามารถลดยาที่ใช้ในการควบคุมอาการภูมิแพ้ได้นะคะ แล้วก็เป็นการรักษาที่ไปเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงของโรคก็คือการที่เขาแพ้เนี่ยอย่างเช่นในปีแรกเราทำ skin test หรือทดสอบให้เขาแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดเดียว หลายคนเนี่ยติดตามไปเนี่ยเขาจะแพ้สารก่อภูมิแพ้ชนิดอื่นร่วมด้วยการที่เรารักษาด้วยวัคซีนภูมิแพ้เนี่ยก็จะไปเปลี่ยนแปลงการดำเนินโรคตรงนี้ก็คือลดการเกิดหอบหืดแล้วก็ลดการแพ้สารอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ การรักษาด้วยวิธีนี้จะมี2รูปแบบก็คือรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นรูปแบบฉีดโดยที่เราจะใช้ยาที่สกัดมาจากโปรตีนของสารที่เราแพ้เนี่ย ค่อยๆฉีดเข้าไปในร่างกายคนไข้ทีละน้อยทีละน้อยโดยทั่วไปเนี่ยระยะแรกเนี่ยคุณหมอมักจะฉีดให้ทุกสัปดาห์โดยการค่อยๆปรับยาเพิ่มทีละน้อยจนถึงขนาดยาที่เหมาะสมในการรักษาภูมิแพ้ คุณหมอก็จะยืดขึ้นนะคะอาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้งก็ขึ้นอยู่กับโปรโตคอลนะคะแล้วก็เราก็จะฉีดสม่ำเสมอไปเรื่อยๆโดยใช้ระยะเวลายาวนานระดับหนึ่งนะคะก็คืออาจจะ 3-5 ปีโดยทั่วไปหลังจากหยุดฉีดแล้วเนี่ยมักจะรักษาอาการได้นานโดยที่ไม่กลับมาเป็นใหม่ทีนี้เนื่องจากว่ายาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นโปรตีนสกัดของสารที่เราแพ้ ดังนั้นเนี่ยคนไข้บางรายที่เขาแพ้มากๆเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดอาการแพ้วัคซีนตัวนี้ได้นะคะแต่ว่าไม่ได้เกิดบ่อยนักก็คือน้อยกว่า 0.1% ดังนั้นเนี่ยคนไข้ทุกคนที่มารับการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ย จะต้องเผื่อเวลามาสังเกตอาการที่โรงพยาบาลครึ่งชั่วโมงก่อนถึงจะกลับบ้านได้ค่ะทีนี้จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือชนิดอมใต้ลิ้นในปัจจุบันเนี่ยยาอมใต้ลิ้นสำหรับวัคซีนภูมิแพ้เนี่ยจะมีอยู่สำหรับสารก่อภูมิแพ้ชนิดเดียวก็คือไรฝุ่นดังนั้นถ้าคนไข้ที่แพ้สารอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นแพ้ขนสุนัขขนแมวหรือละอองเกสรหญ้าเขาก็จะใช้วิธีอมใต้ลิ้นไม่ได้การอมใต้ลิ้นเนี่ยคนไข้ก็คือจะอมวันละ1เม็ดทุกวันนะคะเป็นระยะเวลายาวนาน3ปีนะคะข้อดีก็คือคนไข้ไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆแล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยโดยทั่วไปจะน้อยกว่าชนิดฉีดนะคะแต่ข้อเสียก็คือต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ป่วยมากเพราะว่าจะต้องอมทุกวันค่ะหลังจากที่ทุกคนฟังกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นอยู่หรือว่ามีคนรู้จักที่ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้อยู่แล้วก็รักษาด้วยยาไม่ดีขึ้นก็อาจจะปรึกษาคุณหมอภูมิแพ้ในโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าที่สถาบันโรคภูมิแพ้สมิติเวชก็ได้เพื่อปรึกษาคุณหมอดูว่าอาการอย่างเราผลเลือดอย่างเราเนี่ยเหมาะที่จะรักษาด้วยวิธีนี้ไหม สวัสดีค่ะ
สำหรับการใช้เครื่องพ่นยาฝอยละอองออมรอนรุ่น NE C900 นะครับ หลังจากที่เสียบปลั๊กเครื่องพ่นยาออมรอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เติมยาลงในกระบอกยา รวมทั้งน้ำเกลือตามที่แพทย์สั่ง และปิดฝาให้เรียบร้อย ต่อหน้ากากหรือแมสเข้ากับกระบอกยา ต่อท่ออากาศจากเครื่องพ่นยาเข้ามาสู่เนบิวไลเซอร์ให้แน่น ระวังอย่าให้ชุดพ่นละอองยาเอียงเกิน 45 องศาทุกทิศทาง สวมแมสเข้ากับหน้าให้สนิท และปรับสายให้เข้ากระชับกับผิวหน้า เปิดเครื่องพ่นยาพร้อมใช้งาน หลังจากใช้งานเรียบร้อยแล้วให้ปิดเครื่อง อย่าลืมทำความสะอาดหน้ากากและกระบอกพ่นยาด้วยน้ำสะอาดและสบู่อ่อนๆ เครื่องพ่นยาออมรอน NE 4900 สามารถใช้ร่วมกับหน้ากากยี่ห้ออื่นได้ เช่นชุดเซ็ตพ่นยาคาวาโมโตะ